ฮักแพงวรัญญาภรณ์ดังได้ก็ดับได้ยามขึ้นอย่าเหลิงยามลงอย่าท้อค่ะทุก คนตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่มันเกิดดราม่า ในคอมเมนต์นะคะของโพสต์ของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์เองแล้วก็ได้มีการออกมาโพสต์ปริศนาหนึ่งโพสต์เนาะซึ่งถ้าคนที่เป็นพ่อพ่อแม่แม่จะทราบดีนะคะว่าจุดประเด็นมันเกิดมาจากอะไรในตรงนี้นะคะเราก็จะไม่ขอลง detail ลึกนะคะในจุดที่ว่าในการที่มันเกิดดราม่าทั้งเรื่องการแต่งหน้า เรื่องการ ที่ว่าฮักแพงเนี่ย ไม่สนใจพ่อพ่อแม่แม่นะคะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นด้วยความที่เราเป็นคนนอกนะคะเนี่ยเราก็เห็นประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นก่อนที่น้องเนี่ยจะออกมาโพสต์ในด้านของทาง Facebook ส่วนตัวของน้องเองนะคะในโพสต์ สีแดงๆคำว่าอดทนอดมาแล้วตั้งเกือบ1 ปีเด้อคนเก่งคิดใหม่ทำใหม่เริ่มใหม่ นี่คือโพสต์ที่เชื่อได้ว่าถ้าคนเป็น FC จริงจะรู้ว่าน้องเนี่ยน้องคิดได้นะคะน้องไม่ใช่น้องคิดไม่ได้นะคะทุกคนแต่ว่าด้วยความที่น้องเป็นเด็กนะคะในความคิดต่างๆนานานะคะอาจจะมี หลงลืมอะไรไปบ้างในบางจุดค่ะทุกคนซึ่งดราม่านี้นะคะที่มันเกิดขึ้นนี้เรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่แม่ในบ้านฮักนะคะมีบางส่วนนะคะย้ำว่าบางส่วนเนี่ยไปโพสต์ตักเตือนน้องนะคะในบ้านฮักในกลุ่มบ้านฮักน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะทุกคน อาจจะมาดูโพสต์นะคะสำหรับโพสต์นี้ของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ที่มีพ่อพ่อแม่แม่ FC เข้ามาตักเตือนเยอะมากๆนะคะและเชื่อว่าน้องได้อ่านและนำไปปรับปรุงตัวแน่นอนค่ะในอนาคตต่อไปค่ะซึ่งโพสต์นี้นะคะใน 23 ชั่วโมงที่ผ่านมาน้องฮักแพงเนี่ยโพสต์รูป ที่ตัวเองน่ะ รูปนี้เลยค่ะ ชุดสีขาวนี้ อยู่เต็นท์อยู่หน้าเต็นท์ได้มีการโพสต์ธรรมดาไม่มีแคปชั่นอะไรมากมายเป็นรูปใบไม้เฉยๆแต่ว่าในคอมเมนต์กลับกลายมีคอมเมนต์ที่ส่อแววไปทางดราม่า ดราม่ามันอาจจะเกิดมาจากจุดไหนจุดหนึ่งที่คนนอกอาจจะไม่ทราบนะคะทุกคนเพราะว่าในคอมเมนต์แรกเลยสำหรับพ่อพ่อแม่ FC คนนี้ท่านนี้ได้มีการออกมา บอกน้องนะคะบอกว่าหนูต้องหัดมาสนใจพ่อพ่อแม่แม่บ้างนะ พี่ยังรักหนูเหมือนเดิมแต่เรื่องเมื่อคืนหนูทำไม่ถูกหนูไปผสมโลงโดยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ นั่นแม่ฮักที่เคยให้มาลัยหนูนะแม่ฮักเขาบอกอยู่ว่าให้มาลัยแล้วเขาก็เตือนจุดๆๆถูกแล้ว แค่ตัวพี่อาจจะใช้คำพูดผิดหนูต้องเปลี่ยนนิสัยใหม่นะเขาเตือนเพราะเขารักถ้าหนูเป็นแบบนี้บ่อยๆฐาน FC หนูจะหายไปนะ หนูบอกอะไรไม่ได้เลยเพราะหนูไม่ฟังอะไรเลยพี่ว่าหนูโพสต์ขอโทษหน่อยก็ดีนะแต่ก่อน พี่ยังสงสารหนูเลยทำอะไรก็เป็นดราม่าไปหมดตอนนี้ก็ลองปรับปรุงตัวใหม่นะสรุปง่ายๆเลยคือเขาก็เตือนด้วยความรักกันแหละค่ะทุกคนเนาะแล้วก็มีอีกคอมเมนต์นึงบอกว่าเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของน้องฮักแพงเลยนะบอกว่า ดูแล้วน้องไม่ค่อยสนใจเรื่องรำสักเท่าไหร่หรอกนะคะสนใจแต่เรื่องแต่งหน้าส่วนใหญ่นะคะทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะมีความคิดเนาะบางคนก็บอกว่าเนี่ยคืออยากให้อีหลาเนี่ยอยากให้ฮักแพงวรัญญาภรณ์เนี่ย หัดร้องหัดรำบ่อยๆเหมือนตอนที่อยู่กับแม่ติ๋มพ่อแม่จะได้รักนานๆนะลูกทุกคนคือหลายๆคอมเมนต์ที่ออกมาตักเตือนน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะคะเพราะว่า จุดประเด็นดราม่าน่าจะเกิดมาจากหลังบ้านหรือว่าคนที่เป็นอยู่ในบ้านฮักน่าจะทราบกันดีนะคะทุกคนในประเด็นที่มันเกิดขึ้นคนก็เข้ามาตักเตือนเยอะแยะมากมายนะคะในเรื่องที่ว่าเนี่ยให้น้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเองบางเรื่องถ้ามันผิดจริงๆนะคะขอให้ออกมาขอโทษก็ดีนะคะแล้วต่อมานะคะน้องก็ได้มีการ ไปโพสต์ต่อนะคะน้องโพสต์ต่อไปบอกว่าค่อยๆเติบโตในเส้นทางที่ตนเองเลือกนะคะสำหรับโพสต์นี้ พอโพสต์ออกไปพ่อพ่อแม่แม่เข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันคนบอกว่าค่อยๆเดินไปทีละก้าวนะคะอย่าเพิ่งเร่งตัวเองมากเกินไป แล้วทุกอย่างมันจะดีเองวันหยุดมีเวลาพักผ่อนเที่ยวบ้างเพื่อผ่อนคลายจิตใจร่างกายตัวเองบ้างในการวางตัวให้เหมาะสมไม่ตึงเครียดเกินไปในสถานการณ์ต่างๆนานานะคะนั่นแหละค่ะก็คือเชื่อว่าน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์เนี่ยจะเข้าใจแล้วก็จะปรับปรุงตัวเองเหมือนที่สาวน้อยพูดมาเนาะร้อยพ่อพันแม่ค่ะทุกคนในไลฟ์สดน้องแต่ละวันนะคะคนดูเป็นหลักร้อยหลักพัน มันต้องมีสัก 1% แหละค่ะที่ไม่ใช่คนที่รักเรานะคะเป็นคนที่เกลียดเรานะคะคอยที่จะมาจ้องจับผิดหรือว่าคนที่ไม่พอใจในสิ่งที่เราทำและพ่อพ่อแม่บางคนพ่อพ่อแม่แม่บางคนเนาะที่ การที่น้องไปแต่งหน้าเต็นท์คนนั้นคนนี้อะไรแบบนี้เขาอาจจะไม่ชอบในตรงนี้นะคะมันมีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะอยากให้น้องกลับมาแต่งหน้าอยู่เต็นท์ตนเองเรื่องนี้ก็คิดว่าจบแล้วเพราะพี่นุกเกอร์ก็ได้มีการกลับมาแต่งให้น้องอยู่ที่เต็นท์แล้วและเรื่องที่ว่าการไม่ซ้อมรำเหมือนที่ตอนอยู่กับแม่ติ๋มนะคะ น้องอาจจะไม่ซ้อมลงโซเชียลให้เราเห็นนะคะน้องอาจจะซ้อมอยู่หลังบ้านหรือว่าซ้อมกับตัวเองไม่งั้นน้องก็คงไม่จำเพลงจำอะไรได้ขนาดนี้นะคะทุกคนเนาะแล้วคนที่คอยเข้ามาจับผิดเรานะคะก็มีนะคะคนที่เข้ามาบอกว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นสอดอของน้องไหม ในเรื่องแบบนี้นะคะทุกคนการที่ว่าการปรับปรุงตัวนิสัยหรือว่าสอดอก็แล้วแต่นะคะ สอดอก็ปรับได้ค่ะทุกคนถ้าเราตั้งใจที่จะปรับตัวแล้วก็ปรับพฤติกรรมใหม่ในเรื่องต่างๆเพราะว่าตอนนี้ฮักแพงไม่ใช่เด็กน้อยธรรมดานะคะฮักแพงคือบุคคลสาธารณะ ตรงนี้ต้องยอมรับนะคะต้องยอมรับในการตักเตือนจากคนที่เขามาตักเตือนเรา ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ด้วยนะคะในประเด็นที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ขอให้เดินทางในสายงานนี้อย่างมีสตินะคะทุกคนที่ตักเตือนเขารักและหวังดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ที่เคยให้มาลัยเราที่เคยเข้ามาสั่งสอนเราอะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะไม่ใช่พ่อแม่จริงๆของเราแต่เขาคือคนหนึ่งที่รักเรากล้าที่จะเอาเงินส่วนตัวนี้มาให้เราก็ถือว่าเขารักเราแล้วนะคะน้อง น้องก็ต้องแบบ ปรับปรุงกันต่อไปนะคะคนกล้าที่จะปรับปรุงตัวเองไม่มีใครไม่ให้อภัยไม่มีใครไม่ให้โอกาสค่ะ แล้วบางเรื่องที่มันผิดก็แค่แก้ใหม่ เรื่องไหนที่มันถูกที่มันดีแล้วก็ทำเสริมขึ้นไปให้มันดีกว่าเดิม เพื่อที่จะก้าวต่อไปในอนาคต อนาคตถ้าน้องดังกว่านี้นะคะ น้องอาจจะเจอเยอะกว่านี้นะคะ ไม่ได้เจอแค่นี้แน่นอนค่ะนะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่ FC ด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้าใจในทุกประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะคะ บางคนเป็นคนนอกไม่ทราบที่มาที่ไปนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้กันและกันไปนะคะ ทุกคนในวงหมอลำนะคะ มันมีอยู่แล้วคนที่คอยอิจฉากันและกัน คนที่ไม่ชอบกัน มันมีอยู่แล้วนะคะ ทุกวงด้วยซ้ำอยู่ที่ว่าเราจะประพฤติตนประพฤติตัวอย่างไรอยู่ในวงอยู่ในหลังบ้านของเวทีเนี่ย ให้มันดีและมีแต่คนรักเราในทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ